คุณอ้วนสุชาดานะคะ ถามว่าเริ่มทำสมาธิตั้งแต่วันวิสาขบูชาจนถึงวันนี้ ตามลมได้นานขึ้นฟุ้งน้อยลงค่ะ แต่อยากทราบว่าทุกครั้งทำไมแค่เริ่มสวดมนต์จะหาวจนน้ำตาไหล หาวกว้างมาก บังคับไม่ได้ทั้งๆที่ไม่ได้ง่วงเลย แต่พอสวดมนต์เสร็จ เริ่มฟังเสียงสติอาการหาวก็หายไป เป็นเพราะอะไรคะ
คืออาการที่สวดมนต์ แล้วง่วงแล้วหาวอะไรเงี้ยนะ คือผมก็อยากจะบอกอยู่เหมือนกันเนี่ย แต่ มันมีทั้งเหตุภายในเหตุภายนอกนะครับเอาเป็นว่า พูดแบบที่จะทำให้คุณเนี่ยออกจากอาการนั้นดีกว่าคือเวลาง่วงเวลาจะหาวอะไรขึ้นมาตอนสวดมนต์เนี่ยนะให้สวดเสียงดังขึ้นให้เปล่งเสียงเนี่ย คอตั้งหลังตรงนะแล้วก็นึกว่ามือพนมเนี่ยนะนึกถึงผัสสะเนี่ยว่าเป็นดอกบัวถวายพระพุทธเจ้าแล้วก็แก้วเสียงของเราที่เปล่งออกไปเต็มปากเต็มคำเนี่ยเป็นแก้วเสียงที่ถวายเป็นพุทธบูชานะคือทำให้มันเกิดความสดชื่นขึ้นนิดนึงแล้วก็พอมันจะกลับง่วงก็ ทำให้มันกระเตื้องขึ้นอีกนะซ้ำๆซ้ำๆในที่สุดมันจะชนะนะแรงกดให้ง่วงนะครับ ส่วนเสียงสติเนี่ยคือ